ทุกคนวันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานะบะหมี่เป็นเส้นแบนบางๆแบบนี้ด้วยน่ากินมากใครไม่แคร์บางแคนะวันนี้อยู่ที่เจ้านายลูกชิ้นปลาสาขาบางแคร้านเขาได้มิชลินมา 5 ปีซ้อน
ร้านมิชลินบางร้านรสชาติงงๆแต่ร้านนี้อร่อยนะดูจากลีลาการทำสิอร่อยแน่นอน
ไปที่ไหนก็สั่งเหมือนเดิมบะหมี่แห้งเครื่องแน่นมากบะหมี่ของเขาเป็นเส้นแบนนะครับเส้นแบนที่ดีต้องเป็นเส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยนะครับมันต้องบางๆถึงจะอร่อยนี่ดูความเงาของเส้นสิครับน่ากินมากเส้นบางสะใจเลยครับกินแล้วอร่อยมากลื่นคอนะครับคลุกกับน้ำมันกระเทียมเจียวมาถึงเลยอร่อยชามจะมีเกี๊ยวปลาฮื้อกล้วยแล้วก็ลูกชิ้นกลมลองของโปรดกาเปียวเกี๊ยวปลาอีกหนึ่งร้านที่เกี๊ยวปลาอร่อยครับแผ่นบางไส้อร่อยเลยต่อกันที่ลูกชิ้นกลมถ้าใครไม่รู้จักคำว่าสู้ฟันให้มากินลูกชิ้นกลมร้านนี้นะครับมันเด้งสู้ฟันดีจริงๆเลยนุ่มเด้งอร่อยต่อกันที่ฮือกล้วยนะครับฮือกล้วยที่อร่อยต้องแบบนี้ครับ
เส้น ใน มา เป็น มา มา
texture ดีและขอบข้างนอกเนี่ยมันกรอบๆหอมปลานะครับอร่อยชิมซุปของเขาดูให้ซุปเขาดีไม่ต้องปรุงเลยครับกลมกล่อมอร่อยแค่ไหนสั่งมาเพิ่มอีกชามลืมเก็บภาพนะหยอดน้ำปลาเพิ่มนิดนึงแล้วก็โคเลโคเลเขาดีจริงบางจริงกินแล้วลื่นคอมากครับดูความอบอุ่นของเกี๊ยวปลาสิครับแผ่นแป้งบางตัวไส้ก็อร่อยคนดูความเด้งของลูกชิ้นสิครับผมกดให้ดูสู้นิ้วผมมากเลยนี่ลูกชิ้นอร่อยทุกอย่างเลยนะครับสมแล้วที่ได้มิชลินมิชลินให้ดาวแต่ผมให้เลยอร่อย10กระบ้อง
ลอง อร่อย เส้น ทุก ร้าน